คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Paytowin Top Up ครับ ก็มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และที่แน่นอนเกมของ Riot มาครบครับ ทั้ง TFTMobile Legend of Runeterra League of Legends Wild Rift หรือว่าใน League of Legends พี ซี ก็มีเช่นกันครับ ก็ไปฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ สามารถใช้ลิงก์ของผมได้ใน description ได้เลย ก็เติมไวเติมถูกครับ คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาแนะนำ Event ใหม่นะครับสำหรับ TFT ที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ เพราะว่า TFT เนี่ยมันปกติมันก็จะมี Event ช่วงตรุษจีนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็น Lunar Festival แบบอย่างนั้นแบบอย่างนี้ แล้วก็มีโหมดใหม่ๆ มาให้เล่นอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าในปีนี้มันแตกต่าง เพราะว่าปีนี้ TFT เขามี Event Pass ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถไปซื้อได้ที่หน้านี้นะ ก็คือถ้าใครอยากเอ่ออยากเก็บ pass ใหม่นะครับ ก็คือซื้อที่หน้านี้เลย นี่ มันจะมี Event Pass ใหม่นะครับ ก็คืออันนี้เป็น pass อันนี้เป็น pass ของของเซตสิบก็คือที่เราเล่นกันอยู่ในปกตินะครับ คือปกติมันจะมีแค่ pass เดียว แต่ว่าใน Event เนี้ย Lunar Festival สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันมี Event Pass ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งราคาถูกมาก ราคามันจะถูกกว่า pass นี้เยอะมากๆครับ ก็ส่วนของที่ได้อะเราสามารถเข้าไปดูที่หน้านี้นะ ก็คือหน้าที่เป็น TFT Lunar Festival นะครับ Lunar Festival Pass ก็คือจะมีเนี่ยมี สิบหก เลเวล มีบอร์ดด้วยนะครับ ใครอยากได้บอร์ดเนี่ย ผมแนะนำบอร์ดนี้ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เป็นบอร์ดที่เป็นธีมตรุษจีนอ่ะ ถ้าใครแบบสายแบบสายแบบจีนๆหน่อยก็น่าจะชอบนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็สวยนะครับ เป็น Make It Rain แบบแจกแจกทองอ่ะ แจกแจกทองแบบทองแบบจีนๆอ่ะนะครับ แล้วก็มีพวกเอ่อมีพวกโทเค็นด้วย โทเค็นเนี่ยค่อนข้างคุ้ม เทียบกับราคาแล้วอะเทียบกับราคาที่เราจ่ายไปกับ pass เนี้ยกับการได้โทเค็นเนี่ยผมว่าคุ้ม คืออันนี้คุ้มมากๆจริงๆ เพราะว่าได้ทั้งโทเค็นได้ Star Shard ได้ Bloom ได้บอร์ด ได้โอ้โหเนี่ย Bloom ก็มีอีกนะครับ คือค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับ pass นี้ แล้วก็นอกจาก pass เนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คนน่าจะแบบรอคอยกันมากๆนะครับ ตั้งแต่มันประกาศข่าวนี้มาก็คือเซต สามจุดห้า Revival นะครับ Galaxy ก็คือมันจะเป็นการที่เขาอะเอาเซต สามจุดห้า กลับมาให้เล่นนะครับ ซึ่งเซต สามจุดห้า เนี่ยก็มันออกประมาณน่าจะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครแบบเป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ผมแนะนำให้ลองกดเข้าไปเล่นดู สนุกใช้ได้เลยผมลองเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าก็คงแบบคิดถึงอ่ะคืออย่างผมผมก็คิดถึงนะผมผมเล่น TFT มาก็ตั้งแต่แบบเซตสองเซตหนึ่งปลายๆเซตสองอ่ะเซตสามผมคืออย่างเซตสามเนี่ยผมผมก็ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งก็คิดถึงอยู่ ก็จนถึงตอนนี้มันเซตสิบแล้วเนาะก็คิดถึงอยู่การเล่นเซตสามนะครับ พวก unit ต่างๆ พวก comp ต่างๆ มันหนุกๆเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เป็นทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่เลยก็ลองกลับไปเล่นดูนะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลย กับการเอากลับมาให้เล่นรอบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็น quest นะครับ quest เนี่ยเราทำมันจะมันน่าจะปลดล็อกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอปลดล็อกเนี่ยเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ พอทำ quest เสร็จแล้วเราจะได้เลเวลของ pass นี้นะครับ pass นี้จะเก็บได้เฉพาะการทำ quest นะ การเล่นปกติทั่วไปจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็สิ่งที่มาพร้อมกับ Event นี้ก็คือนี่เลย <laughs> กาชาครับผมก็จะมีทั้ง Prestige Dragon Fist Lee Sin นะครับ Prestige เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่แล้วอย่างไคสะนะครับ ก็คือใช้เอ่อใช้โทเค็นในการเปิดที่แพงกว่าปกติ แต่ว่ามันจะการันตีที่ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ในระหว่างเปิดเนี่ยเรามีโอกาสได้ตัวเก่าๆด้วย อันนี้มี Panda Annie ด้วยนะครับ เป็นตัวของตรุษจีนปีที่แล้ว แล้วก็จิงก็เป็นตัวของตรุษจีนปีก่อนๆอีกก่อนก่อนแอนนี่นะครับ แล้วก็มียาสุโอะที่เป็น Dragon Mancer ยาสุโอะนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มาเปิดกันดูนะครับ ตู้นี้ ส่วนตู้ธรรมดาก็จะมีโซน่านะครับ โซน่าเนี่ยจะเป็นตัวปกติที่ต่างจากรีซินนะครับ คือมันไม่ใช่ Prestige นะ ก็คือเหมือนอาคาริใน patch ที่แล้ว ก็จะการันตีที่ หกสิบเอ็ด ครั้งนะครับราคาการเปิดก็เท่าเดิม แล้วก็บอร์ดก็คือเหมือนบอร์ด เค ดี เอ เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบอร์ดตรุษจีนปีมังกร ซึ่งผมมองว่าบอร์ดเนี้ยมันสวยมากๆ เอฟเฟกต์สวยมากๆ กดได้นะ มันกดตีกลองได้ด้วยนะครับ กดตีกลองได้ กดจุดพลุข้างๆบอร์ดได้ แล้วก็มันเป็นบอร์ดที่มันน่าสะสมอะในในมุมมองผมคือ มันดูแบบว่า เฮ้ยตรุษจีนอะตรุษจีนทั้งทีอะแล้วปีนี้เป็นปีมังกรอะก็คือ ก็คือถ้าคนถ้าคุณแบบอยากได้ในปีหน้ามันไม่มีนะ เพราะว่าปีหน้าบอร์ดตรุษจีนมันก็จะเปลี่ยนเป็นบอร์ดอื่นนะครับ มันจะมันจะเป็นตามปีนักกษัตริย์จีนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างปีที่แล้วเป็นปีกระต่าย มันก็จะเป็นบอร์ดกระต่าย ปีนี้เป็นบอร์ดมังกรนะครับ ถ้าใครชอบสะสมก็ผมแนะนำให้เปิดตู้นี้เลยนะครับสำหรับบอร์ด <coughs> แล้วก็ส่วน part ส่วน part ของเซตใหม่เออไม่ใช่เซตใหม่สิ part ของเซตสิบ Act สองก็เหมือน part ที่แล้วนะครับ ก็จะมีเลเวลเท่ากันของเท่ากันนะครับ แต่ว่ามีบอร์ดใหม่นะ ก็มีบอร์ดใหม่ มีบูมใหม่ บูมอันนี้โคตรสวยเลย กีตาร์สแมัชนะครับ โอเคครับ ก็ Event ใหม่ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพอโซน่าหมดอ่ะ พอโซน่าหมดอ่ะ มันจะเปลี่ยนมาเป็นลักซ์นะครับ ถ้าใครอยากได้ลักซ์ก็รอเปิดก็ได้ แต่จริงๆ ถ้าชอบตรุษจีนอ่ะ ถ้าถ้าคุณเป็นคนแบบว่าแบบอยากเก็บอยากเก็บพวกคอลเลกชันตรุษจีนของเกมเนี้ย ผมก็แนะนำให้เปิดโซน่ามากกว่านะ เพราะว่าเพราะว่าโซน่าเนี่ยมันคือตรุษจีนเลย มันคือจีนเลยนะครับ มันเทียบเท่ากับแอนนี่ของปีที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งก็คือเป็นตรุษจีน แล้วก็ Event Lunar Festival เนี่ยจะสิ้นสุดในอีก ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กุมภานะ ก็เราจะได้เล่นเซต สามจุดห้า เนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภานะครับ แล้วก็พวก Event อะไรพวกเนี้ย Event หรือว่าพวกจีบิพวกบอร์ดพวกเนี้ยก็จะอยู่ถึงช่วงนั้นนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปลองเล่นเซต สามจุดห้า กันดูนะครับ แล้วถ้าใครอยากได้กาชาก็อย่าลืมไปเปิดกันนะ ยี่สิบสาม กุมภาไปแล้วนะครับ Event นี้ทั้ง Event เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีเอ่อเป็นคลิปตอนช่วงที่ผมเปิดกาชาหาโซน่านะครับ มาให้ดูกันนะครับ ที่ผมเปิดใน stream นะ ก็ถ้าใครอยากดูผมเปิดกาชาก็ดูต่อได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ ได้เวลาละ ได้เวลาละ ได้เวลาละของโซน่า ขอเถอะวะไอ้สัตว์ ขอเถอะขอร้องขอแบบ ขอออกไวๆขอออกไวๆได้โปรดได้โปรดได้โปรดขอ ผมมีอันนี้เหลืออยู่เดี๋ยวค่อยกดแรก <coughs> ไปก่อนเลย คลิกแรกออกเดคลิกแรกออกอ่ะคลิกสองไปคลิกสองคลิกสองมาคลิกสองมา คลิกนี้มาชัวร์ เดี๋ยวเออ คลิกนี้มาแน่ เฮ้ย มา โซดา โซดาโซดา สีม่วงก็ไม่มีหรอ <laughs> อ่าโซดา ขอเถอะว่ะ มันการันตีมาหลายตัวแล้วว่ะ ขอเถอะ โซดา ม่วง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  ไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ทำไม ทำไม โอ้ยไม่พอ เดี๋ยวผมต้องไปเปิดในโมบายอ่ะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเปิดในโมบาย ในโมบายมีอยู่ ในโมบายมีแต้มเหลืออยู่ อันนี้ได้อีกเก้าทีอ่ะ ไป มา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  โซน่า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  โซน่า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  โซน่า มาเหอะ ย เอาเหรียญทองในมือถือซื้อเหรียญฟ้าแล้วมาเปิดในคอมได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวผมกำลังต้องทำละ ใกล้ใกล้ถึงเวลาที่ผมต้องทำละ เฮ้ย มันจะไม่มาจริงๆหรอวะ ไอ ดี ผมบั๊ก ผมว่า ไอ ดี ผมบั๊ก อ่ะผมว่า ไอ ดี ผมบั๊ก เฮ้ยมันเป็นไปได้หรอ มันเป็นไปได้หรอที่จะการเราคนเรามันจะการันตีแบบไม่รู้กี่ตัวติดต่อกันขนาดนี้ เป็นเป็นไปได้หรอ <coughs> คุณบิ๊กก็ล้างคุณซาโวก็ล้างพี่โปเต้ก็ยังไม่เปิดแต่ผมว่าก็คงล้าง ซาโวสามตู้ติดผมเกินละผมเกินสามละผมน่าจะห้าหรือหกละ เปิดสิบทีหรือเปิดหนึ่งที <coughs> คือเรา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 แม่งเปิดหนึ่งทีมารัวๆแล้วอะแล้วมันก็แบบไม่เคยได้เลยอะงั้นเราลองแบบไป มันเหลือเศษสองทีไงกดไปก่อน เฮ้ยไรออดผมขอร้อง ผมขอร้องไรออด ผมขอเออ What the fuck มาโซดา ต้องเติมอีกกี่ทีต้องเปิดอีกกี่ทีต้องเปิดอีกหกทีใช่ปะหกที หกทีกี่ อาร์ พี อ่ะ สองพันสามโอ้โห แป๊บนึงนะครับทุกคนเติมเพิ่มก่อน <laughs> What the fuck What What the fuck โอ้ทำไมวะ ทำไมวะทำไมวะไม่เข้าใจวะเอ้ย นี่คือแบบผมจะการันตีทุกตู้จริงเหรอวะเนี่ย อ่า ต้องเติมกี่ อาร์ พี เนาะ มันขาด สองพันสามร้อย วันนี้จัดล้างตู้หน่อยได้ไหมครับ มันก็จะล้างอยู่แล้วน้อง <laughs> มันก็จะล้างอยู่แล้ว เนี่ยมันจะล้างตู้อยู่แล้วน้อง เหมือนตู้จะฝุ่นเยอะไปหน่อย โอ้โห เหนื่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวเติมตังค์แป๊บ ทำไมวะ มันมีใครเป็นแบบผมบ้างไหมเนี่ย แบบผมหกตู้ติดแล้วอะ มีใครเป็นปะ ผมกดสามทีได้ ถามจริง ถามจริง เหลือห้าทีคิดว่าล้างไหมล้างชัวร์ จากประสบการณ์การเปิดมาหลายตู้ ล้างชัวร์ มันไม่มีหรอกเหลือห้าทีแล้วมันจะมาออกแบบทีแบบก่อนสุดท้ายหรือว่าแบบก่อนสองทีสุดท้ายไม่มีหรอก มันมาขนาดนี้แล้วแม่งเอาลึกสุดอยู่แล้ว จากประสบการณ์การเปิดมานักต่อนักแล้วของผมนะครับ แม่งเอาสุด <laughs> แม่งเอาสุดชัวร์ <sighs> เดี๋ยวรอ อาร์ พี เข้านะ ก่อนระหว่างรอ อาร์ พี เข้านะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมา วันอาทิตย์นี้มีกิจกรรมนะครับ เป็นโชว์แมท โชว์แมท TFT เซต สามจุดห้า นะครับ ก็เนี่ยจะมีตามนี้ แปด คนนะครับ โชว์แมท เล่น สาม เกมมั้ง อ่า ใช่ สาม เกมนะครับ แล้วก็มีนักพากย์คือเฮียโก้กับอิโนรินนะครับ มาพากย์สองคน ตั้งแต่ สองทุ่มนะ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ สองทุ่มนะครับ ดูได้ทาง YouTube YouTube PlayTFTTH ไม่ก็ Facebook TFTTH นะครับ กินไว้ก่อน ตามนี้ เดี๋ยว แชร์ก่อน ระหว่างเติมเองกับซื้อไอดีไหนเสียเงินน้อยกว่าครับ ซื้อไอดีมันก็เสียน้อยกว่าแหละครับ แต่ว่ามันก็ มันก็แล้วแต่วะ คือบางทีแบบถ้าไอดีเรามาเล่นมาอยู่แล้ว เราก็ไม่ซื้อไอดีใหม่อยู่แล้วไง เฮ้ย มาละ <laughs> มาละ กูมาละ Riot ผมขอได้ไหม Riot ผมขอได้ไหม Riot ผมขอได้ไหม Riot Riot ออก โซล่า ลึก ลึกสุด ลึกสุด มันเอาลึกสุด มันเอาลึกสุดเลย <laughs> ลึกสุดกูบอกแล้วจากประสบการณ์เนี่ย เป็นไง แม่นปะจากประสบการณ์เนี่ยมันเอาลึกสุดอยู่แล้วไอ้สัสดู ไม่มาหรอก ไม่มาหรอก มันเอาลึกสุด <laughs> เอาละ <sighs> วันนี้ผมจะมาโชว์การเปิดไข่โซน่านะครับ การเปิดกาชาในเกม TFT มันจะเป็นการเปิดที่ผมจะผมจะโชว์ว่าผมดวงดียังไงนะครับ ในเกมนี้ก็คือผมจะกดคลิกเดียวแล้วได้โซน่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เชื่อดู ว้าว เป็นไง คลิกเดียวโซน่าชัวร์นะครับ